สวยสวยๆชูธงสวยๆขอบคุณก้าวไกลและอนาคตใหม่ที่ทำให้สมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นค่ะ อีกนิดนึงนะคะช่างภาพอีกนิดนึงนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวให้ทางก้าวไกลพูดอะไรกับพวกเรานิดนึงค่ะแล้วก็ทางบ้านด้วยค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ประวัติศาสตร์ต้อง จารึกไว้นะครับว่าความพยายามของพี่น้องประชาชนได้รับการตอบสนองโดยนักการเมืองของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นสภาล่างหรือเป็นสภาสูงนะครับเป็นการยืนยัน ว่ารักก็คือรักในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นประเทศแรกในอาเซียนนะครับแล้วก็เป็นประเทศแรกๆในเอเชียที่ยืนยันในหลักการนี้นะครับว่าสิทธิในการที่จะอยู่ร่วมกันสิทธิที่จะวางแผนชีวิตร่วมกันสิทธิที่จะวางแผนครอบครัวร่วมกันสิทธิที่จะ ตัดสินใจในช่วงวินาทีสุดท้ายของชีวิตที่เคยอยู่ร่วมกันมาสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเพศสภาพนะครับสามารถพิสูจน์ให้เห็นได้ว่า รักก็คือรักไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ผมว่าที่ต้องภาคภูมิใจมากกว่า ที่ได้ทำมาก็คือมันเป็นสิ่งที่กำลังบอกนะครับว่าในช่วงที่การเมืองหดหู่ขนาดนี้นะครับในวันที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นนะครับมันคือการเมืองแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่มีอะไร ยิ่งใหญ่ไปกว่าเจตจำนงของพี่น้องประชาชนแล้วที่เราเคยคุยกันน่าจะเป็นช่วงปลายปีที่แล้วบอกว่าเราทำได้แน่นอนไม่ว่าการเมืองจะเป็นยังไงนะครับ มันก็ทำได้จริงๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นครับว่าการเปลี่ยนแปลงในประเทศนี้ยังเป็นไปได้อยู่ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาว LGBT ทุกคนนะครับที่เป็นแรงผลักดันให้นักการเมืองทุกพรรคแล้วก็เวลานี้ก็เป็นเวลาที่เราต้องร่วมกันนะครับไม่ให้เขาแบ่งแยกกันอีกต่อไปเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้อง unite แต่ว่าไม่ใช่ divide แล้วก็ให้สิ่งต่างๆที่ยังเป็นงานที่เรายังต้องทำเนี่ยอีกเยอะนะครับถึงแม้ว่ากฎหมายผ่านก็อาจจะไปถึงเดือนสิงหาเดือนกันยาก็ยังมีกระบวนการอีกมากมายที่ พวกเราพรรคก้าวไกลก็จะพยายามทำตามให้สุดท้ายนี้ครับ18 มิถุนายน 4 ปีที่แล้วก็เป็น วัน ที่พรรคอนาคตใหม่ในตอนนั้นนะครับรวมถึงครูก๊อฟธันวาลินที่ไม่ได้อยู่กับเราแล้วกับสสธันที่ไม่ได้อยู่ที่นี้นะครับเป็นคนยื่นกฎหมายไปเมื่อ4 ปีที่แล้ววันนี้ 18 มิถุนายน 4 ปีให้หลังก็ผ่านเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเป็นทั้งวันเริ่มต้นนะครับแล้วก็วันที่เราเฉลิมฉลองชัยชนะไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพรรคก้าวไกลมากค่ะ
เพราะว่ามันยังมีงานต้องทำอีกเยอะหลายเรื่องเนาะ
ได้ค่ะยินดีมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ป๊อก แม่สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นัทขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เบญจา อย่างน้อยก็ได้จับมือ ขอลำดับต่อไปแล้วนะคะปาหนัน เรียงตามตัวอักษรนะคะพรรคต่อไปพรรคไทยสร้างไทยค่ะ คุณเบสมาไหมคะ คุณเบสวงไพโรจน์กุลอยู่ไหมคะ มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการผลักดันร่วมกับเรา ขอบคุณมากค่ะ ท่านมีอะไรอยากจะกล่าวเล็กน้อยไหมคะ
ได้นะฮะ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับชาว LGBTQ ทุกท่าน ครับผมทราบเรื่องราวการต่อสู้หลายคนสู้มาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้ว นะครับเพิ่งสำเร็จวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ประสบความสำเร็จแล้วก็คงจะส่งต่อเป็นมรดกให้กับพี่ๆน้องๆเราที่มีความหลากหลายทางเพศอีกเยอะนะครับ คำกล่าวที่ว่าคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ แต่มันเลือกที่จะกำหนดชะตากรรมชีวิตเราได้วันนี้ ทุกท่านได้กำหนดชะตากรรมชีวิตของตัวเองแล้วขอบคุณและก็ยินดีด้วยครับครับผม
ต่อไปค่ะพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ขอเชิญตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ มีมาไหมคะท่านมาไหมคะ ฮัลโหลฮัลโหล กำลังมาเดี๋ยวขออนุญาตข้ามคิวก่อนนะคะเพื่อให้พี่ๆสื่อมวลชนจะได้ไม่ dead air นะคะขอเป็นฝั่งรัฐบาลก่อนนะคะ เรียก โอเค งั้น รวมไทยสร้างชาติค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อมอบดอกไม้ก่อน ตัวแทนมอบดอกไม้ค่ะ เย่ ออนซีนนะคะยิ้มสวยๆ
สวัสดีแม่แยมค่ะ
เหมือนแอนโทเนียเลย
แม่แยมอยู่กับเราตั้งแต่วันที่เราไม่ให้เขาเข้าที่เขาไม่ให้เราเข้าอะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ มี ขออนุญาตนะคะ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอ กล่าวคำว่ายินดีกับทุกท่านที่วันนี้กฎหมายสมรสเท่าเทียมได้ผ่านแล้วครับผม ไม่ว่าจะเป็นสภาสสนะครับแล้วก็สภาของสววันนี้ก็จะบังคับใช้ใน120วันซึ่งผมในตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับก็รู้สึกยินดีกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุกท่านที่จะมีกฎหมายที่วันนี้เนี่ยเท่าเทียมกันในเรื่องของการรักษาพยาบาลเรื่องของการสมรสก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ หลังจากนี้ก็รีบหาแฟนแล้วก็แต่งงานเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณทุกคนมากครับที่วันนี้เชิญพวกเรามาขอบคุณครับ
ต่อไปนะคะขอเรียนเชิญพรรคเพื่อไทยค่ะ มอบดอกไม้นะคะ ดอกไม้ถ้าหากว่า ไม่ใช้หนู ถ้าหากว่าไม่ใช้หนูขอดอกไม้นะคะ อ๋อ อะไรที่เคยฟาดฟันกันในห้องกรรมาธิการหนูขออภัยมาด้วยนะคะ ขออภัยนะค่ะ ขอเชิญพี่ก๊อฟกล่าวอะไรเล็กน้อยค่ะ
ก็ในนามของตัวแทนพรรคเพื่อไทยนะครับก็จริงๆทุกคนก็ไปอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลเรากำลังจะมีอีกงานหนึ่งใช่ไหมครับ ก็ผมเองก็ในฐานะกรรมาธิการด้วยทำงานกับน้องๆหลายๆคนพี่ๆหลายๆคนในนี้ครับก็รู้สึกว่ามันก็หายเหนื่อยเนาะที่กฎหมายฉบับแรกในการสร้างบรรทัดฐานนะครับก็ ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่ากฎหมายพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันเป็น กฎหมายฉบับแรกของรัฐบาลพระท่านนายกเศรษฐาเนี่ยที่จะ สร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับสังคมนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่ากฎหมายฉบับอื่นๆที่ภาคประชาชนเนี่ยมีความสำคัญในการช่วยกันผลักดันเนี่ยก็จะเป็นกฎหมาย นอกเหนือจากนี้อีกนะครับแล้วผมก็ขอบคุณแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้อง LGBTQ ทุกคนนะครับที่รอคอยวันนี้แล้วก็แน่นอนครับในอนาคต ก็กฎหมายฉบับอื่นก็จะเข้ามาในสภา แล้วก็เราในฐานะนักการเมืองก็พร้อมที่จะสนับสนุนประชาชนนะครับ ที่จะให้มีกฎหมายในลักษณะนี้อีกครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ มีพรรคการเมืองท่านใดเพิ่มเติมไหมคะ ไม่มีแล้วเนาะ พรรคประชาธิปัตย์ มาหรือยังคะคุณพี่
ไม่มาเนาะโอเคไม่เป็นไรค่ะ
โอเค งั้น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากนะคะ ที่ร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวันนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนบอกแล้วว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำแล้ว
ไม่เปลี่ยน
จะ
และเจอเท่าเทียม
คะ ความรู้สึกใช่ไหมคะ ความรู้สึกวันนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความ happy และมีพลังมากค่ะ เพราะว่าการทำงานของภาคประชาชนนะคะ รวมถึง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในชั้นของกรรมาธิการทั้งฝั่งสสแล้วก็สวเองเนี่ย คือถ้าพูดในนามของประชาชนเราทำงานแบบ dedicate จนแบบบางทีเราลืมตายกันเลยค่ะ <laughs> แต่ก็เลยรู้สึกว่า ก่อนอื่นเนี่ยต้องยอมรับแล้วก็น้อมคารวะในเรื่องของการต่อสู้ของพี่ๆ NGO องค์กรภาคประชาสังคมที่ทำมาอย่างยาวนานตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้ค่ะ จากที่เรามีกฎหมายที่ดุ้มๆดอนๆจนตอนนี้มันกลายเป็นสมรสเท่าเทียมที่มีความได้รับการอนุมัติแล้วก็รออีก 120 วัน นะคะ ก็ทำให้ หายเหนื่อยค่ะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำงานบนฐานพื้นฐานของความจริง แล้วก็ทำงานบนพื้นฐานของสิทธิความเป็นธรรมทางเพศ และทุกๆคนที่เราโอกาสอะค่ะเขาได้ใช้ตรงนี้ได้จริง เราดีใจมากๆ และบอกไว้เลยค่ะว่าในฐานะของภาคประชาชนเนี่ยทุกคนไม่ได้มีความต้องการที่จะเคลมว่าตัวเองนี่คือผลงานของฉัน แต่ว่าประโยชน์ทุกๆอย่างนั้น คนที่ได้คือชุมชนทุกคนค่ะ LGBT ทุกคนนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สมรส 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 สมรส
เท่าเทียม เอ๊ะขอ
แม่แยมแม่แยมมาพูดอะไรหน่อยสิคะในนามของตัวแทนสื่อมวลชน
แม่เหมือนแอนโทเนียมาก
ขอยินดีกับทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอคำเดียวเท่านั้นนะคะ ยินดีและดีใจด้วย ขอบคุณนะคะ